วันนี้จะมาติดตั้งขาจับโทรศัพท์ ได้มากี่บาทนี่
เก้าสิบเก้าบาทครับ
เก้าสิบเก้า
เอ็งติดตั้งเพื่ออะไร
เอาไว้ จับโทรศัพท์ เวลาใช้ จี พี เอส อย่างเงี้ย
แล้วอะไร
ก็เวลาไม่ได้เอากระเป๋าไปก็ใช้ ติดไว้โทรศัพท์จะได้ไม่หาย
อืมหายแน่นอนไอ้ตัวนี้ ในราคาเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีตัวแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้ไหม
มีครับ
อ๋อ แต่ใส่แล้วรับรองโทรศัพท์ไม่ตก ตกไหม
ไม่รู้
ไม่แน่
ดูลองจากเพื่อนมาแล้ว
อืม
ลองจากเทอโรมือถือมาแล้ว หายกลางอากาศเลย
ติดตั้งโดยใคร
ช่างโหช่างใหญ่เราเอง
ใหญ่ตรงไหน
ใหญ่ตรงท้องไอ้ท้องครับ อืม ได้ไหม
ได้
ใส่
ล็อกเลยครับอ่าเอา
นี่นะ
เอาล็อกให้นั่นเลย
ทำไมเนี่ย
แน่นที่สุดเออเออ
แค่นี้แหละ
แน่นไหม
นั่นแล้ว
อ่าต่อไปก็ จัดลูกยาง อ่าล็อกตัวนี้ให้อยู่แค่นี้แหละ อ่ะ
ก็ตรงนี้เลยนี่
อ่ะ ลองลองวางดูสิ
เออโทรศัพท์
โทรศัพท์
ไหนโทรศัพท์ โทรศัพท์ยี่ห้ออะไร
เรียวมีซียี่สิบเอ็ดครับ
เรียวมี
ใช่เรียวมี
ใช่เสี่ยวมีไหม
อะไร
เรียวมี
ยัดจากข้างบน
อีก
โอ้ยเคสใหญ่เกิน
ใส่ได้
ยัดจากข้างบน
เอาเคสออกไหม
ใส่ได้มันใส่ได้อยู่
เคสรุ่นนี้เป็นเคสกันกระแทกนะครับมันก็เลยทำมา ใหญ่หน่อย
มันจะหมดเกลียวเลยเฮ้ย
ลดการอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
แล้วตัวนี้ล็อกแค่นี้นี่
แค่นี้มันสั่นสั่น
อ๋ออ่ะ อ่ะทดสอบ
เนี่ย
กดอายา
ได้ครับ น่าจะ
เอาขับดูสิมันจะไงกลับมารายงาน
เออ
ไปวะ ขับ
มันก็จะสั่นสั่น
เอาวันนี้จะจะลองรถด้วยถ่ายคลิปด้วยใช่ไหมอ่าลองดู
เนื้อ
งานถ่ายวิดีโอไปในตัวเลยนะครับเนี่ยอ่า ไปสิ เจ้าฟิวนะครับ หาวิธีเล่นไปเรื่อยๆไป เป็นยังไงบ้างนิ่งไหม
นี่ครับมันก็สั่นๆนิดนึง
และ ได้ถ่ายวิดีโอไหม
ถ่าย
และภาพเป็นยังไงบ้างให้ดูดิ
ด้านหลังหน่อย
อืมยังเราหา ไหนวะ เออเออคืออยู่อ่า ผ่านเนาะ นานนานถือว่าใช้ได้
แค่ นิดนึง
เป็นธรรมดาเลย
ต้องล็อกก่อน
เออเราไม่ได้ลกแค่ลอง เออคืออยู่ใช้ได้ครับ
ไปกันก่อน เออจ่ายเลย สองร้อยเออ
โอเคเจ้าฟิวก็ได้เครื่องเล่นใหม่นะครับ นี่มี ขับและถ่ายวิดีโอไปด้วย
สบายดิ
<laughs> เออ
จะทำเสียโอ้
ไปไหนก็
สะดวก
เท่ากับมีกล้องหน้ารถไปในตัวเลยเนาะ
นั่นแหละ
อืมอ่ะโอเค คลิปนี้ก็สวัสดีครับ